กระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิก สบายเทค ดอท คอม
เจอแล้วไม่ต้องแต่งเครื่องแบบหรอกเพราะไอ้แป้งมันมาเห็นเนี่ยมันก็ไม่ยิงเราแต่ถ้ามันเห็นเราแต่งแบบชาวบ้านนะไอ้แป้งไม่ยิงอ่ะมันได้แต่ลุงมีข้าวไหมขอข้าวหน่อย
อยากจะให้มาแฝงตัวอยู่กับชาวบ้านเลยอะครับจะเป็นปัญหากับชาวบ้านเราไหม
คงไม่มีปัญหาชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ลุยชนข่าวช่วงที่หนึ่งนะครับกับผมพุทธาภิวัน
ดิฉันจิตดีสีดีค่ะ
เราเริ่มต้นกันวันนี้ปฏิบัติการการล่าตัวนักโทษแป้งคุณผู้ชมครับยังจับไม่ได้แต่ว่าวันนี้เอาจริงมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้แหละว่าเสี่ยแป้งแกน่าจะลงเขาเรียบร้อยแล้วและวันนี้แนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนื่องจากว่าชุดปฏิบัติการซึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อชุดเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาให้ข้อมูล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผมพักตรงนี้แป๊บหนึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล่าสุดกระแสข่าวคุณผู้ชมฮะว่าเสี่ยแป้งลงเขาไปเรียบร้อยแล้วรวมทั้งวันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะฮะติดตามชุดไล่ล่าเห็นบอกว่าจริงๆแล้วก่อนที่แป้งจะลงเขามันน่าจะไปนอนตามถ้ำเขาก็ไปตามรอยแล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันไปเจอถ้ำจริงๆกลางหุบเขาเดี๋ยวมาฮะ
ค่ะ
แซ่บอีหลี เผ็ดแซ่บเผ็ดแบบนี้นี่เลย ใหม่เซเว่นอัพเลมอนโซดา เปรี้ยวซ่า ครั้งแรกที่เซเว่นอัพผสมน้ำเลมอนแท้ๆ อร่อยเวอร์เซอร์ไพรส์ กินคู่ของเผ็ดยิ่งอร่อยเซเว่นอัพเลมอนโซดาเปรี้ยวซ่าคู่มือแซ่บใหม่เซเว่นอัพเลมอนโซแซ่บ
ผิวดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ผิวสู้กลับ ดูใสฉ่ำ glow ใหม่จากนีเวีย
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
เนสลาเต้
นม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  นมนุ่มนมนุ่มนม
เนสกาแฟกระป๋องลาเต้สูตรใหม่ หอม นุ่มนม โดนใจเนสกาแฟกระป๋องลาเต้หอม นุ่มนม
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาโปรเอผสาน เจ็ดสิบ เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วาสลีน
น้ำแก้วปอกขนมนมผงตรามีมีเอาพีอาร์โปรไบโอติก
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ตึกพวกเนี้ยไม่ได้ใช้ซิลซีรีส์ดู รีวิวจ้ารีวิว ถ้าอยากปกป้องตึกจากความร้อนและความชื้นให้ทนเป็นสิบปี เลือกใช้ชิลซีรีส์สีตระกูลแกร่งจาก ที โอ เอ
ไหนเสื้องานแฟนมีตเย็นนี้
ซักแล้วจ้า
อืมยังไม่นับอยู่เลยอะ
ทำไงดีอะ
ลองนี่เลยโอโมพลัสสูตรน้ำโฉมใหม่ที่มี Duo Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน สี่ สัปดาห์ มั่นใจสะอาด หอมโฉมใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูต้าโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม ยู วี Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน เจ็ด วัน พิเศษแพ็คคู่ สองร้อยสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หน้าเหลี่ยมสุดคุ้ม ทุกหน้าราคาเดียว แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท หรือรับเพิ่มนักเก็ต หก ชิ้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เดอะพิซซ่าคอมพานี
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่ เนสกาแฟซองม่วง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อย มาก อยู่นี่นะ
ลองยังเลสแต็กไซส์ใหม่ อืม เข้มข้น เต็มรส sour cream เปิดฝา เปิดความอร่อยจุใจได้ทุกที่ ไซส์เนี้ย love เลย
จอยได้ไม่สุดเพราะปัญหาไม่รู้จบใต้วงแขน ใหม่วาสลีน Roll-On Serum ขั้นสุดของวาสลีนกลูต้าโกลแอมพูที่มีไนอาซินาไมด์เข้มข้น ช่วยลดรอยคล้ำ ผิวดูเรียบเนียน รู้สึกดู glow ใสขึ้น มั่นใจ ชนะขาด ใหม่วาสลีนกลูต้าโกลแอมพูอายุเพิ่ม คอลลาเจนยิ่งลด ช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารผิว สิบ ชนิด รู้สึกกระชับ ดูกระจ่างใสขึ้น ใน ห้า วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์เทน Youth Protect ผสานวิตามินซี หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และสารสกัด Golden Fruit อวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจากนีเวีย
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพ มิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care.
ไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมัน
กลับมาครับผู้ชมครับอย่างที่บอกนะฮะปฏิบัติการในการล่าเสียแป้งวันนี้ยังคงปิดเขาอยู่แม้ว่าจะมีกระแสข่าวว่าเสียแป้งอาจจะหนีลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เรื่องของเสียแป้งอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้เป็นการเปิดชีวิตของทางเจ้าหน้าที่ทีมไล่ล่าเดี๋ยวขอให้ดูต่ออีกสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะว่าหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเขาขึ้นไปหลับนอนกันอยู่ข้างบนคุณผู้ชมเห็นตอนเขากินข้าวแล้วใช่ไหมเปิดภาพตอนที่เขาจะหลับจะนอนตอนกลางคืนเขาต้องอยู่กันยังไงอย่างที่บอกก็คือกลางคืนเนี่ยต้องปิดไฟให้มืดหมดดูภาพถัดมาเลยครับคุณผู้ชมฮะเป็นของทีมหน่วยสวาทของทางภาคแปดเขานี่ฮะอันนี้คือเตรียมที่จะหลับ
ค่ะ